เมืองนี้มันไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ ผู้คนก็แม่งเดินชนหน่อยก็ไม่ได้ มีการด่าคำหยาบกันอย่างนี้ไม่ต้องเจอดี ตาย ตายหายหมด ตายหายหมดฮ่า เอาละครับ <laughs> วันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Gangstar Vegas นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ปืนที่ผมเล่น ปืนที่ผมยิงอยู่คือปืนลั่นหรือปืน หรือไก่ลั่นปืนนะครับ ชื่อมันเขียนไว้นะครับ นี่คือเซต เอ่อ ฝันร้ายกลายเป็นจริง น่าจะ น่าจะใช่ครับ เท่าที่จำชื่อได้นะครับ นี่คือชุดตัวตลกนะครับ ในเซตนะครับ มันก็จะได้แค่ชุดกับ ชุดอย่างเดียวครับ แล้วก็ปืนที่ผมยิงไปเมื่อกี้แหละครับ วันนี้นะครับ เราจะมากำราบผู้คนที่มันนิสัยไม่ดีครับ ชอบขโมยชาวบ้านครับ นี่ อันนี้ไม่แรงพอครับ มันต้องเจอแบบนี้ มาแล้วตัวตลกป่วนเมือง โอ้โห พวกมันมีชีวิตรอดอยู่แน่ ตายหายหมด เอาไปอีกดอก อืม มาจากไหน มาจากไหน อุ้ย เลเวลสามครับ มันยิงแรง โอ้ ยิงทีนึงมันปิว ฮ่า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  โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวเราฟังไปก่อน เฮ้ย หายไปไหนกันหมด มาดิ ด้านหลังเหรอ มาเลย ตำรวจหน้าโง่ วันนี้เราจะมาป่วนตำรวจกันนะครับ ป่วนประชาชนด้วยครับ แน่จริงก็มากันอีกดิ เอาเลย เอาอีก เอาอีก เออ ยิงยิง ไหน ไม่พอ เพราะแกต้องเจอเจ้านี่ ฮีเสร็จ อืม ฮ่าฮ่าฮ่า มาอีกที่มาอีกทำไมล่ะแป๊บเดียวก็ดาวหายแล้วโถ ไม่แน่เลย มาอีกที่มาอีกข้ารออยู่ มาเลยมาเลยมาเลย ไม่ยิงเจ็ตอะไร วะ อาร์ พี จี ไม่มีรัวเลยถ้ามีชีวิตจริงนี่ยิงกันสนั่นเมือง แต่ไปไม่ได้เฮ้ยเสียคน อีกอย่างนี้อ่ะ ป่วนเมืองไปเรื่อยๆป่วนไปเรื่อยๆจะเหลือเข้ามา อืมเราแถวนี้ดีกว่าคนรวยมากใช่ไหมมึงรวยมากใช่ไหม มึงจะกูรวยกว่ามึงอีก กูให้เลย มึงรวย รู้จักเปล่าเจสัน ไม่ใช่เจสันวอทีเฮ้ยไม่ใช่เชื่อ อยากมาดูบ้างหน่อยว่าเป็นยังไง เอาอืมอืม อืม เรื่องรออยู่ มาดิ มาเลย กูยิงให้วันหนึ่งกูยิงให้ตลอดอะแล้วพวกมึงอยากเอาแดกอะโอเค ชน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  โอ้ยเชี่ย ไม่พอพอพอ เลย ใครยิงวะ อ๋อเออมึงนี่เอง ตายหาให้หมดฮ่า ตายให้หมด ไม่มีที่ว่างในวาโลกนรกเฮ้อ อ่านผิดบ่อยช่วงนี้ โอ้ไม่ต้องรอดมาแล้วได้ เดี๋ยวกูไปหามึงเอง พร้อมไหมล่ะ หนีกลัว หำหดไปดูดนมแม่ โอเค ไม่ใช่ไหมจัดไป เออ มึงมาอาจชนกูใช่ไหมได้รถไอ้รถเหี้ย อืมทำไมยิงไม่พังสักทีวะ แม่งกากจริงเลย เห็นทีไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายอะ อย่าเล็งตัวนั้นดิ เฮ้ยมาเล็งตัวนี้แทน อืม เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็คงได้เท่านี้แหละครับถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือน้องๆที่ชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกด Like เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าอยากให้รีวิว อะไรชุดเกราะหรือรีวิวกล่องอะไรครับก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาทำคลิปให้ได้ช่วงนี้ต้องเรียนครับแล้วก็ไม่สบายด้วยครับขอโทษทีนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ จบไปด้วยระเบิด ตูมสวยงามชิบหาย